สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ในการขึ้นมาท่องเที่ยวที่บนภูกระดึงนะครับ ในตอนเช้าเนี่ยเราต้อง ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนะฮะที่ผานกแอ่นนะฮะซึ่งในที่ตรงนี้เนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่พาเดินนำทางนะฮะเพราะเส้นทางนี้เนี่ย ก็อันตรายนะฮะจะมีช้างป่าต้องมีเจ้าหน้าที่นำทาง ซึ่งเดินจาก จุดที่เรากางเต็นท์มาก็สักประมาณ2 ชั่วโมงนะฮะ เมื่อ ชมพระอาทิตย์ขึ้นที่ผานกแอ่นเสร็จแล้วเนี่ยก็เดินกลับมาที่ ที่พักนะฮะทานอาหาร เสร็จแล้วเนี่ย สายๆหน่อยนะผมก็เช่าจักรยานนะฮะ จักรยานล้อใหญ่นี่ก็ คันละ300 บาทนะฮะ ก็ปั่นมา ที่ผาหมากดูกนะฮะ ปั่นมาที่ผาหมากดูกก็สักประมาณ2 กิโลเมตรนะฮะและต่อมาที่ผาจำศีล มาผานาน้อย มาผาเหยียบเมฆ มาผาแดง นะอันนี้ก็ผานาน้อยนะครับ ปั่นมาเรื่อยๆนะฮะแต่ละ ผานี่ก็คือเรา จะอยู่กันไม่ห่างมากนักเพราะจาก ตั้งแต่ผาหมากดูกไปถึงผาลมสักนี่ก็สักประมาณ7 กิโลเมตรนะฮะ ก็แต่ละผานี่ก็ห่างกันสักประมาณถ้าเฉลี่ยก็ประมาณ1 กิโลเมตรนะในเส้นทาง นี้ก็จะมีต้น
Thailand Thailand
มะข้าวมะแกงลิงนะฮะสวยมากนะจะอยู่เป็นป่าเลยตรงนี้
บุรีรัมย์ you know north east of Thailand.
Okay.
Yeah.
Northeast of Thailand.
นะเผอิญโชคดีมาเจอนักท่องเที่ยวที่มาจากฝรั่งเศสนะครับก็พูดคุยกันนิดหน่อย
How long do you stay here? 3 days? 2 days?
Tonight,
Ah, tonight.
one night, one night.
Okay.
Yeah. Okay. Take photo with you. <laughs> Okay.
Ok.
Okay. <laughs> Yeah.
<laughs> Attends, je veux enlever ça.
From France.
Yeah.
Okay. <laughs> Okay. Nice to meet you. Yeah.
Yeah, me too. Nice to meet you. <laughs>
Yeah.
T'as pris en photo?
Oh,
C'est bon?
oh.
นะครับ หลังจากนั้นก็จะมาที่ผาแดงผาหัวเต่า และก็จะมาที่
อืม
ผาหล่มสักนะ
อ่ามาข้ามแกงลิง
ซึ่งผาหล่มสักนี่ก็จะเป็น สุดยอดไฮไลท์ของการชมพระอาทิตย์ ตกดินที่ บนภูกระดึง นะฮะถือว่าเป็นมุมมหาชน ซึ่งถ้าใครว่ากันว่าใครไม่ได้มาถ่ายรูปที่
ไปใกล้ๆก็ไม่ได้
ผาลมสักนี่ก็แสดงว่ามาไม่ถึงผาลมสักนะ อันนี้ก็เป็นผาเหยียบเมฆนะฮะ มากันได้มาท่องเที่ยวในยามหน้าฝนนี่ก็มีความสวยงามไปอีกแบบนะครับ แต่ว่ามันก็จะค่อนข้างจะยากลำบากกว่าในฤดูหนาว หรือว่าในฤดูแล้งนะครับ เพราะว่า ทั้งการขึ้นลงภูกระดึงนะฮะ มันจะลื่นนะฮะพอดิน จะเป็นดินเหนียวดินอะไรจะลื่นมากนะฮะต้อง ขึ้นมาเดินด้วยความระมัดระวัง เป็นพิเศษนะฮะ ยิ่ง ตอนขึ้นมาฝนตกตอนลงฝนตกด้วยนะโห นะแต่นั่นมันเป็นความท้าทาย การพิสูจน์ความแข็งแกร่งของเราว่า เรายังเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่หรือไม่ หรือว่าเราแก่แล้ว ร่างกายขึ้นไม่ไหวอย่างเงี้ยก็ถือว่า แก่แล้วนะฮะ อันนี้คือ วิวมหาชนนะฮะ ที่ผาลมสักนะฮะ การมาเที่ยวหน้าฝนก็ดีอย่างนะเพราะว่า คนนักท่องเที่ยวน้อยนะที่ผมเห็นขึ้นมากางเต็นท์นอนนี่ก็มีไม่ถึง20คนนะ ก็กระจัดกระจายกันไป กลางวันนี่ก็ท่องเที่ยวกันไปกระจายกระจายกันไปตามสถานที่ต่างๆนะฮะ ขามาก็มาเส้นทางจากจุด พักนักท่องเที่ยวมาที่ผาหมากดูกแล้วเลาะมาเรื่อยนะฮะแต่ก็จะมีเส้นทางลัดเส้นทางหนึ่งนะฮะ ลัดจาก จุดพักนักท่องเที่ยวมาที่ ผาลมสักเลยแต่มันอันตรายนะฮะเพราะแถวนั้นเป็นช้างป่าหากินเจ้าหน้าที่แนะนำว่าไม่ควรไปเส้นทางนั้น ครับผม